สวัสดีครับทุกคนวันนี้แซนดี้อยู่สนามพีระนะครับ วันนี้แซนดี้จะมาสอนนักเรียนจะเรียน PrivateCoaching กับแซนดี้นะครับ จะใช้รถส่วนตัวด้วยนะครับ นักเรียนท่านนี้ก็จะเป็นนักเรียนผู้หญิงท่านแรกเลยนะครับของแซนดี้ก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับ วันนี้เราก็จะเริ่มจากการเริ่มต้นนะครับ วิธีขับเร็วต้องขับยังไงนะครับ ในวิธีที่ปลอดภัยและก็ที่เร็วนะครับแซนดี้ก็จะสอนจากเริ่มต้นนะครับ จุดเบรกต้องเป็นยังไงบ้าง แล้วก็วิธีเบรกนะครับ การเข้าโค้งออกโค้งมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราจะมา cover ทุกอย่างเลยครับ
ก็รู้สึกมั่นใจในการขับรถคันนี้มากขึ้นค่ะว่าเราสามารถควบคุมรถได้เพราะว่าตอนแรกกลัวว่ารถจะแรงกว่าเราค่ะจริงๆสามารถนำ skill นี้ไปขับใน Public ในสาธารณะได้เลยอะค่ะเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็มีอุบัติเหตุอยู่เยอะแยะมากมายเนาะถ้าสมมติว่ามีอะไรเข้ามาเราก็น่าที่จะบังคับรถของเราได้ ประทับใจมากเลยว่าได้สมหวังได้ขับรถเหมือนจะเป็นรถแข่งนิดๆแล้วก็เข้าโค้งเข้าโค้งไม่หลุดอันนี้ประทับใจตัวเอง <laughs> แต่ว่ารถด้วยค่ะแล้วก็คุณครูสอนดีมากว่าจังหวะว่าตรงไหนเร่งตรงไหนหยุดตรงไหนเข้าโค้งยังไงอะไรอะค่ะก็ดี <laughs>
ครับผมของวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ขับมาหลายรอบนะครับ วันนี้ก็ใช้รถคุ้มมากเลยนะครับ ได้วิ่งในสนามครั้งแรกด้วยนะครับ แล้วก็สนามพีระครั้งแรกด้วย ก็เป็นสนามที่ท้าทายมากนะครับ เพราะว่ามีเนินมีโค้งทุกแบบนะครับ เป็นสนามที่เรียนรู้ค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็สำหรับครั้งแรกที่เคยมาสนามนี้ก็ต้องบอกเลยว่าการพัฒนาสุดยอดมากเลยนะครับ จากเริ่มต้นถึงสุดท้ายนะครับ ก็พัฒนามาเยอะ แล้วก็สามารถใช้สมรรถนะของรถเต็มที่เลยนะครับ ตอนนี้ก็ขับมั่นใจ แล้วก็รู้ว่ารถมันสามารถ เข้าโค้งได้ยังไงนะครับ เบรกได้ยังไง และก็สมรรถนะของเครื่องด้วยนะครับ เราก็ได้สัมผัสทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ซันดี้หวังว่าวันนี้รู้สึกมั่นใจขึ้นกับรถตัวเองนะครับ แล้วก็ขับกลับบ้านวันนี้ก็ขับปลอดภัยนะครับ ส่วนใครที่อยากมาเรียนนะครับ ใช้รถแข่งหรือใช้รถส่วนตัวก็ได้นะครับ ก็มาเรียนกับแซนดี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวแซนดี้จะสอนเทคนิคทุกอย่างที่คุณควรจะรู้ตอนขับรถแข่งว่าจะเป็นรถแข่งหรือรถบ้านนะครับแซนดี้สอนได้หมดเลยครับ
แนะนำเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ